สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการของเรานะครับเรามาพูดคุยกับเรื่องหนึ่งนะครับที่ เรียกว่านะฮะตอนนี้สังคมก็จับตามองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า เดิมเนี่ยนะครับมีเรื่องของบุหรี่ก็รู้สึกว่าจะหนักอยู่แล้วเพราะว่ามันกระทบหลากหลายเลยแต่ว่ามันยุค รุ่นสู่รุ่นเลย นานมากแล้วแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันวิวัฒนาการเป็นบุหรี่ไฟฟ้า เหมือนจะดีแต่ไม่ดีครับมันโทษร้ายแรงมากภัยโหมากมายเลยนะครับแล้ววันนี้เราพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ลัคนาเติมสิริกุลชัยนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพกำลังคนด้านการควบคุมยาสูบสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอาจารย์ครับโอ้โห
ค่ะ
วันนี้เดินทางมาที่กาญจนบุรีนะครับมาเห็นบรรยากาศโดยรอบแล้วเป็นยังไงบ้างเด็กๆเรื่องของบุหรี่เพราะว่าวันนี้มีการเสวนาเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าด้วย
ค่ะ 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 ก็มาถึงก็มาห้องประชุมนะคะแต่ที่ดีใจคือได้เจอน้องๆนะคะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาอยู่สักป.4 ป.5 ป.6 ก็คุยกันนะคะว่าหนูๆแต่กลุ่มที่มาไม่สูบนะคะถามบอกเพื่อนๆสูบบุหรี่ไฟฟ้าไหมเขาบอกมีครับมีคนสูบครับ
อ่า
ก็เข้าใจว่า ก็น่าจะเยอะนะคะเพราะว่าถ้าดูจากสถิติของประเทศแล้วเนี่ย อัตราการสูบบุหรี่ของเด็ก 13-15 ปี ตั้ง 17% พอ 17% กว่านะ 17.4 ซึ่งสูงกว่าอัตราการสูบบุหรี่ของประชากรไทย 15 ปีขึ้นไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าพูดถึงสถิติก็น่าเป็นห่วงนะคะมันเพิ่มสูงขึ้นมากใน
ครับ
2-3 ปีแต่ถ้าดูทั่วๆไป คุยกับคุณครูหลายโรงเรียนนะคะกับนายกอบต.บางแห่งเขาบอกว่าห้องเรียนมีนักเรียน ชั้นมัธยมนะ30 คนสูบซะ29 คนเกือบทั้งชั้นเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงมากค่ะ
โอ้โห อืม
นะคะ แต่ที่อาจารย์ว่าพอพูดเรื่องอัตราการสูบบุหรี่คนก็อาจจะเฉยๆ
อืมอืม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เด็กเริ่มป่วยและตายนะคะ ที่ป่วยมากเนี่ยถ้าเราตามข่าวนะที่บุรีรัมย์เนี่ยที่ ambulance ไปรับเด็กป.6 นะม.1 ป.6 2-3 คนนะคะ
ครับ
ป่วยหนัก ต้อง ambulance ไปรับ เข้าห้อง ICU มีเด็ก13ด้วยนะคะ ป่วยถึงชีวิตนะคะ
ครับ
ที่จังหวัดอุบลเนี่ยคุณหมอเพียรศักดิ์นะคะถ้าพวกเรา เป็นพวกตาม TikTok นะคุณหมอเขาเป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณหมอเป็นหมอปอดหมอเด็กด้านปอด นะคุณหมอบอกว่าจริงๆอ่ะมีเด็ก 5-6 คนที่ป่วยสูบบุหรี่ไฟฟ้า 50% แล้วป่วยหนักชนิดต้องเข้า ICU แทบจะเอาชีวิตไม่รอดมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งตอนหลังเอาชีวิตรอดนะคะสูบบุหรี่ไฟฟ้ามาแค่2 ปี
ครับ
ปรากฏว่าปอดอักเสบรุนแรงเอ็กซเรย์แล้วปอดขายเขาเรียก ปอด ภาษาเรียกปอดแหกหายไปเลยปอดหายไปเลย
โอ้โฮ อืม
ที่เป็นแบบนี้เพราะอะไรคะ
ครับ
บุหรี่ไฟฟ้ามันต่างจากบุหรี่ปกตินะพวกบุหรี่ไฟฟ้านี่เขาชอบโฆษณานะว่าบุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยกว่าบุหรี่ปกติเพราะไม่มีสาร น้ำมันดินภาษาอังกฤษเรียกว่าสารทาซึ่งเรารู้กันว่าสารทาหรือน้ำมันดินเนี่ยทำให้เกิดมะเร็งปอดเขาบอกบุหรี่ไฟฟ้าไม่มีสารทา
ไม่มีตัวนั้น
จริงไหมจริงนะคะไม่มีสารทา แต่เกิด โรคปอดอักเสบรุนแรงเพราะอะไรคะเพราะมันมีนิโคตินบุหรี่ธรรมดาก็มีนิโคติน แต่มันใช้แบตเตอรี่ทำให้ สาร ที่เป็นสารนิโคตินเป็นน้ำหรือเป็นกระทั่งบางอันบุหรี่บางอันเนี่ยเขาใช้เหมือนยาสูบพันฟอยล์เล็กๆๆๆแล้วใช้ความร้อนอ่ะ เหมือนทำแบตเตอรี่เพื่อ300องศาเซลเซียสนะเพื่อให้มันกลายเป็นไอโดยเติมน้ำยาเข้าไป ในน้ำยาเนี่ยมีสารแต่งกลิ่นสาร PG สารเยอะแยะนะ ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าสารอะไร พอมันถูกเป็นไอระเหยขึ้นมาแล้วก็ ในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันทำด้วยโลหะหนักนะนิกเกิลแคดเมียมเวลามันเผาเล็กๆมันจะเป็นอนุภาคเล็กๆมาผสมกับไอ้น้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าเยอะแยะกับใบยาสูบนิโคตินเกิดเป็นสารอะไรไม่รู้ แต่เราสูดเข้าไปโดยตรง
ครับ
เนาะสูดโดยตรง เมื่อก่อนเราสูบบุหรี่ปกติมีสารทาแพทย์นะจะพบว่าคนสูบบุหรี่หนักๆเนี่ย ประมาณสัก15ปี20ปีเป็นมะเร็งปอดถุงลมปอดโป่งพองแต่เด็กพวกนี้6ขวบ8ขวบ11ขวบ13ขวบ ถามว่าเคยสูบบุหรี่ไหม2ปีเท่านั้น2ปีเท่านั้นเป็นโรคปอดอักเสบรุนแรงอาจจะอีวารี่หรืออาจจะแบบปอดอักเสบหืดหอบเพราะอะไรคะ เพราะว่าสารพวกนี้เวลามันเข้าไปนะ ยิ่งถ้ามันมีน้ำมันเดี๋ยวนี้เด็กเรานี่เก่งนะ
ครับ
ผสมทุกอย่าง บางทีผสมน้ำมันกัญชาผสมน้ำกระท่อมอะไรไม่รู้แล้วก็ผสมอะไรที่หอมๆที่เข้ามาอยู่แล้วเนี่ย มันกลายเป็นแบบไอระเหยที่แบบเข้าไปพร้อมกับไอโลหะหนักที่เล็กกว่า PM 2.5 อีกนะคิดดูเราสูดโดยตรงแล้วมันไปฝังอยู่ในปอด เด็กอ่ะมันขจัดไม่ทันอ่ะมันก็เริ่มเน่าอ่ะอักเสบเน่า เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือปอดเด็กยังไม่แข็งแรงเท่าปอดผู้ใหญ่นะคะเขายังเติบโตไม่เต็มที่อ่ะเขาเพิ่งแบบป.4
ครับ
ป.5 ป .6 ยังโตไม่เต็มที่อ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เลยอักเสบรุนแรงได้ปอดหายไปเลยนะคะผู้ใหญ่ที่สูบบุหรี่ก็พบว่าปอดอักเสบรุนแรงนะคะอีวารี่
อา
เวลาปอดหายเราคิดว่าเอ้ย เดี๋ยวหมอรักษาเสร็จเข้าห้อง ICU รักษาโคม่าเรียบร้อยออกมา ปอดเซลล์ปอดบางตัวฟื้น แต่ส่วนใหญ่ถูกทำลายไปเลย หลายคนนะคะที่พบเนี่ยต้องพกออกซิเจนตลอดเวลาเดินไปไม่กี่ก้าวเพราะปอดมันถูกทำลายไปหมดแล้ว
อะฮะ
อันนี้เฉพาะปอดนะคะ
ครับ
แต่จริงๆเนี่ยนิโคตินเนี่ยมันเป็นสารที่แบบทำให้เส้นเลือดแข็งตัวนะคะ เพราะฉะนั้น โรคตามต่อมาก็คือโรคหัวใจนะคะโรคหลอดเลือด อันนี้อาจจะใช้เวลาอีกนิดนึงนะคะ แต่ปอดอักเสบเนี่ยมาแรงมาเร็ว แล้วหมอกุ้มใจ ถ้าเราตาม TikTok คุณหมอธนีนะคะ รู้ตามหรือเปล่า คุณหมอธนีนี่เป็นหมอปอดผ่าตัดอยู่ที่สหรัฐนะ พอดีคุณหมอเขามาเมืองไทยมากรุงเทพ ทางมูลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่ก็เชิญคุณหมอมาพูด คุณหมอเนี่ยมี บทบาทหน้าที่แกทำหน้าที่เปลี่ยนปอดนะ เอาปอดคนอื่นมาเปลี่ยนให้ แกบอกเคสหนึ่งที่สหรัฐอเมริกาคนนี้20 กว่าปีอ่ะเนี่ยสูบบุหรี่ไฟฟ้าหนักมาก แล้วปอดเสียไปหมดเลย
ครับ
ต้องหาอวัยวะปอดมาเปลี่ยน กว่าจะหาคนมาให้ทำเปลี่ยนปอด เสียเป็นล้านนะคะ แล้วก็ตกลงว่าถ้าเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องกินยาไปตลอดชีวิตนะคะ ไม่ตลอดชีวิตหรอก เขาบอกปอดอันนี้จะอยู่ได้อีกสัก 5-6 ปี ระหว่าง 5-6 ปีต้องกินยาตลอด ก็บอกอย่าไปใช้ ชีวิตแบบเดิมนะ
ครับ
แกก็รับปากเด็กผู้ชายเนาะ20
อือฮึ
กว่าปี 24 หรือไงเนี่ย พอผ่าตัดเสร็จกลับไป ปรากฏว่าไปสูบบุหรี่ไฟฟ้าอีก
อ้าว
คราวนี้แบบมาหนักเลยเพราะปอดที่เปลี่ยนก็ไม่โอเคแล้วอ่ะ
ครับ อือฮึ
เขามาขอให้หมอเปลี่ยนปอดอีกครั้งหนึ่งคุณหมอธนีพูดในที่ประชุม คุณคิดว่าหมอจะเปลี่ยนให้ไหม เขาคุยกันแล้ว หมอบอกไม่เปลี่ยนละ เพราะจริงคนรอคิวเพื่อจะขอปอดอ่ะมันน้อยมากแล้วแบบ มันเป็นล้านๆอ่ะแล้วยาอีกอ่ะเพราะฉะนั้นถึงคุณได้ปอดใหม่ หรือคุณรักษาหายแล้ว ปอดคุณไม่เป็นปกติเนาะเพราะฉะนั้นมันอันตรายตรงปอดมากที่สุดแหละ
ครับ
แต่ที่เราห่วงอีกอันนึงก็คือเรื่องสมองเด็กนะคะ เพราะนิโคตินเนี่ย สูบตั้งแต่เด็กเนี่ยสมองเด็กเนี่ยจะพัฒนาตั้งแต่อยู่ในครรภ์นะจนกระทั่ง โต 25 ปีเนาะสมองจะหยุดพัฒนาการหรือหยุดเติบโตแล้วตอนนี้ไอ้นิโคตินเนี่ยมันจะไปทำลาย เซลล์สมองส่วนหน้าการรับรู้เนาะทำให้เด็กแบบ คิดช้าความจำไม่ดี ที่สำคัญแบบมันทำสมองส่วนหน้าซึ่งควบคุมอารมณ์จะทำให้เด็กแบบก้าวร้าวเขาควบคุมอารมณ์ไม่ได้นะคะแล้วก็สมาธิสั้น
อืม ครับ
แล้วก็ยังมีงานวิจัยพบว่าเด็กที่สูบบุหรี่เนี่ยแบบมีโอกาสที่แบบจะเป็นโรคอะไรนะ depression อะโรคเขาเรียกว่าอะไรอะโรคซึมเศร้ามากกว่าเด็กทั่วไปเพราะฉะนั้นห่วงมากที่สุดคือห่วงเด็กนะคะ ห่วงมากอีกอันหนึ่งคือเรื่องปอดและเรื่องเด็กไอ้หัวใจกับหลอดเลือดนะคะเรื่องสมองอันนี้ตามมาอาจจะไม่ทันทีนะแต่สักช่วงหนึ่งก็จะปรากฏมากขึ้นห่วงมากอีกอันหนึ่งก็คือผู้หญิง
ครับ ครับ ครับ
ที่อาจารย์แสดงเนาะตอนนี้ถ้าเราดูโดยทั่วไปเด็กผู้หญิงสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากกว่าเด็กผู้ชายแล้ว
อาเป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้นในอดีตเนี่ย ผู้ชายไทยเนี่ยปีล่าสุด 2564 ผู้ชายไทย100คนสูบประมาณ37คนมั้ง 37% นะผู้หญิงประมาณ 1.5 บุหรี่ซิกาเรตนะ
ครับ
ตอนนี้ไม่ใช่เด็กผู้หญิงสูบบุหรี่ไฟฟ้ามากกว่าเด็กผู้ชายเนาะเราก็มีการศึกษาว่าเอ๊ะทำไมเป็นงั้นเพราะมันเด็กอะเด็กเล็ก
เออ ครับๆ
เด็กกำลังเป็นวัยรุ่นแล้วเด็กผู้หญิงอะเขาเรียก peer pressure อะคืออิทธิพลของเพื่อนอะสูงเราต้องเหมือนเพื่อนเราต้องเท่เก๋ไปไหนแบบ มีบุหรี่ไฟฟ้ามันหอมนะเป็นที่สนใจของหนุ่มๆเลือกกลิ่นได้ทุกวัน
อืม
กลิ่นกุหลาบกลิ่นมะลิกลิ่นอะไรไม่รู้สารพัด 18,000 กลิ่นและรสชาติ เขาบอกสูบจนตายยังไม่ครบกลิ่นเลยนะ
อื้อฮือ
เสร็จแล้วเด็กผู้หญิงพอสูบแล้วเป็นหัวโจกเนี่ย
ครับ ครับ
นี่คุณหมอวันก่อนเนี่ยคุณหมอที่เป็นสูตินารีแพทย์เนาะทำเรื่องคลอดเขาบอกเขาห่วงมากเพราะว่า เวลาสูบบุหรี่มันติดนิโคตินตั้งแต่วัยรุ่นอ่ะพอเราท้องอ่ะอยากหยุดมันหยุดยากไงเขาบอกพอนิโคตินเนี่ยดูดเข้าไปอ่ะ มันจะสูบปุ๊บมันจะ รกนะมันสูดเข้าปอดแล้วรกของเราอ่ะก็จะไปเลี้ยงลูกเนาะเพราะฉะนั้นลูกก็จะได้บุหรี่เต็มๆเลย
ได้รับไปด้วย
เนาะทั้งควันบุหรี่ไอบุหรี่นะ
ครับ
บุหรี่เดิมก็อันตรายแล้วนะนี่ได้ทั้งแบบสารพวกสารแคดเมียมสารโลหะหนักต่างๆแล้วก็ไอของบุหรี่ไฟฟ้าพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ทำลายปอดเรามันทำลายลูกไปด้วยทำลายรกไปด้วย
ครับ อืม
ทำให้หมอเขาบอกทำให้รกเกาะต่ำนะแม่ก็มีโอกาสแบบเสียชีวิตได้ถ้าสูบจัดนะลูกในท้องก็มีโอกาสเสียชีวิตได้แต่ถ้าไม่เสียชีวิตออกมาก็จะตัวเล็กเพราะว่า มันถูกครอบโดยไอสารพิษทั้งหลายอาหารมันไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรารู้ใช่ไหมว่ามันเป็น วัยผู้สูงอายุนะแบบอาจารย์เนี่ย71แล้ว ใช่ไหมพวกเธออะต่อไปเธอต้องเลี้ยงใครเลี้ยงสามีเลี้ยงภรรยาเลี้ยงลูก 3คนแล้วนะ
ครับ ครับ อะฮะ
เลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ของตัวเองเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่ของภรรยา6คน เธอจะมีภาระเยอะขึ้นมากแล้วคิดดูอะ เราก็ความหวังฝากไว้กับเด็กรุ่นใหม่เนาะอ้าวเด็กรุ่นใหม่เราก็หัดสูบบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่เด็กสมองก็ไม่ค่อยจะดีแล้วนะความจำก็ไม่ค่อยดีแล้วเราพบว่าบุหรี่เนี่ยเป็นทางนำไปสู่ยาเสพติดอย่างอื่นอีก เนาะยาเสพติดนี่อาจจะเป็นพวกเฮโรอีนอะไรรวมทั้งติดการพนันอีก
ก็พ่วงไปด้วยอืม
อนาคตจะเป็นอย่างไร
ครับ
ฝากน้องๆ NBT ช่วยแก้ด้วยนะ
อ๋อ <chuckles>
อาจารย์ช่วยแก้ไม่ไหวละ
ครับ
คือเราต้องช่วยกันสร้างสังคมอาจารย์ว่าต้องให้เด็กๆตื่นรู้นะ
อา
จริงบริษัทบุหรี่อ่ะ เขาบอกเลยว่าเป้าหมายสำคัญน่ะก็คือขายให้เด็กเขาไม่ได้ต้องการขายให้พวกแก่ๆหรอกอีกไม่กี่ปีตาย เรามีงานวิจัยเราพบว่าในเด็ก10คนเนี่ยที่สูบบุหรี่เนี่ย7คน จะเป็นลูกค้าที่ดีของบริษัทบุหรี่จะติดไปตลอดชีวิตมีเพียง3คนนะที่แบบ ติดไปประมาณ20ปีจะเลิกได้ถ้าเราไม่มีขบวนการที่ช่วยเขาให้เลิกนะนี่เป็นธรรมชาติของการติดนิโคตินเพราะฉะนั้นบางทีเราก็จะรู้สึกว่า
อืม
เฮ้ยบางคนนะกลุ่มที่เขาอยากให้บุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมายเขาก็แบบเหมือนพูดแดกดันเนาะ โอ้ยาบ้าก็เต็มบ้านยาเฮโรอีนก็เต็มบ้านอะไรกัญชาเต็มบ้านไม่เห็นไปปราบเลยไอ้บุหรี่ไฟฟ้าอันตรายน้อยสุดทำไมไปทำ คือยาบ้ากัญชาพวกนี้มันเหมือนแบบ มันถูกทำให้ถูกกฎหมายไปแล้วหรือว่ามันผิดกฎหมายแต่ มันมีอิทธิพลกว้างอะแต่ประเทศไทยมีกฎหมายห้ามนำเข้าบุหรี่ไฟฟ้าตั้งแต่ปี 2557 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถึงแม้ ประเทศไทยมัน คล้ายๆระบบบังคับใช้กฎหมายนะเราวงไปตรงส่วนไหนของหน่วยราชการอาจารย์ว่าหาไม่เจอนะที่ไม่มีคอร์รัปชัน นี่ถ้าบังคับใช้กฎหมายไม่ได้เต็มที่แล้วอนุญาตให้บุหรี่ไฟฟ้าถูกกฎหมายอีกอ่ะ
ครับครับ
คราวนี้ยิ่งทำงานลำบากเลยเด็กก็จะมาบอกเราได้ใช่ไหมอ้าว รัฐสภาคนออกกฎหมายเขาว่าถูกกฎหมายแล้วคุณพ่อคุณแม่คุณครูคุณหมอจะมางี่เง่าอะไรกับหนูล่ะคะ มันยิ่งทำงานยากขึ้นอ่ะมันสร้างค่านิยมให้เด็กรู้สึกว่า นอกจากมันเท่เก๋แล้วมันยังถูกกฎหมายขายที่ไหนก็ได้
อืม
เนี่ยอาจารย์ว่าต้องช่วยกันอ่ะให้เด็กรู้เท่าทันแล้วแบบ
ครับ
เราจะได้บุคลากรที่แบบไม่แข็งแรงแล้วมันนำไปสู่ยาเสพติดอย่างอื่นด้วยนะคะ
ครับครับทีนี้เด็กเนี่ย เขาก็อย่างที่อย่างเช่นมูลนิธิเอามาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเด็กกลุ่มนี้อาจจะเป็นเด็กดีก็ได้
อืม
แต่ว่าเด็กที่อีกกลุ่มหนึ่งล่ะที่เขากำลังเสพอยู่อย่างเงี้ยฮะ
อืม
อย่างยกตัวอย่างของมูลนิธิเนี่ยเราเข้าไปเข้าถึงตรงนั้นได้ยังไงแล้วก็เราอยากรู้ว่าต้นตอของ
อืม อืมอืม
เช่นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเขาเอามาจากไหนทำไมมันง่ายจังทำไมมันอยู่ในใกล้โรงเรียนมันอยู่ในชุมชนเหรอแล้วมันยังไงทำไมพ่อแม่ถึงไม่รู้ทำไมถึงรู้ไม่ทันเด็กๆเขา
อืม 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 อืม
อาจารย์มองยังไงครับ
คือเนื่องจากบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย จริงคนที่ผลิตบุหรี่ไฟฟ้าและทำให้มันบูมนะอาจารย์ทำงานเรื่องบุหรี่มาตั้งแต่ปี 2535น้องยังไม่เกิดมั้งเกิดยัง2535แล้วเราเริ่มมีกฎหมายฉบับแรกพรบคุ้มครองสุขภาพผู้ไม่สูบบุหรี่2535และพรบควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ2535แยกกันเนาะจนมาปี60เรารวมเป็นพรบเดียวกัน
ครับ ครับ
การควบคุมยาสูบของประเทศไทยเนี่ยเราล้อตามกฎหมายโลกเราเป็นสมาชิกขององค์การอนามัยโลกนะแล้วเราก็ลงนามใน สัญญาที่เรียกว่า FCTC Framework Convention for Tobacco Control ประเทศเราเป็นประเทศภาคี ทั่วโลกเขารณรงค์เขาควบคุมยาสูบจนสามารถทำให้การสูบบุหรี่ซิกาเรตมันลดน้อยลงมาก พอสมควรเลยล่ะเพราะฉะนั้นบริษัทบุหรี่มันต้องคิดเทคนิคใหม่ๆเนาะเอ๊ะทำไงบุหรี่ฉันจะขายได้ต่อก็ออกบุหรี่ไฟฟ้าออกมาคนไม่สูบบุหรี่ซิกาเรตเพราะบ่นว่าเหม็น ฉันออกมาแบบอย่างหอมเลยใช่ไหมคนว่าสูบบุหรี่อันตรายเนาะ ฉันขจัดทาไม่มีสารน้ำมันดินเราบอกน้ำมันดินนี่แหละตัวทำให้เกิดมะเร็งปอดไม่มีน้ำมันดินออกมาแบบหอม ออกมาพร้อมผลิตภัณฑ์ มันเป็น เจนนะตั้งแต่ออกมายุคแรก เป็นบุหรี่ไฟฟ้าแท่งเหมือนบุหรี่เปี๊ยบเลย พอออกมาสักช่วงหนึ่งออกมาเป็นปากกาจะได้พกพาง่าย เจนที่3ออกมาเป็นแท้งเท่มากสำหรับคนที่แบบทำงานออฟฟิศผู้บริหารเจนที่4เอ้ยมันยังใช้ยากเอาแบบสูบใช้แล้วทิ้งมันพัฒนาผลิตภัณฑ์มาตลอด
ครับ
เจนสุดท้ายเป็น toy pod เนาะเป็น
ครับ
toy pod ตุ๊กตาบ้านไหนประเทศไหนชอบอะไรชอบโดราเอมอนชอบนู่นชอบนี่เขาออกมาเป็นแบบนั้นหมด เพราะฉะนั้น เมื่อกี้คำถามว่าเอ๊ะทำไมบุหรี่ไฟฟ้าถึงระบาดหนักใช่ไหม เมื่อก่อนเราคุยกันเนาะว่า มันมักจะแบบเด็กเรียนดีไม่ค่อยสูบบุหรี่ซิกาเรตเนาะตั้งใจเรียนเด็กหน้าห้องใส่แว่น เนาะเด็กผู้หญิงไม่สูบหรอกบุหรี่มันเหม็นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่ะเด็กเรียนดี สูบ ในคณะสำคัญสำคัญในมหาวิทยาลัยบางแห่งนะเขามาเล่าให้ฟังนะ เขาทำเป็นกลุ่มเดี๋ยวนี้เด็กเขาขายของเก่งนะหารายได้ อ้าวเธอมีหน้าที่ หาสมาชิก
ครับ
ฉันจะสั่งเข้านำเข้าจาก ขอโทษนะเตมูถูกมาก รู้จักเตมูไหมคะแพลตฟอร์มของจีน
คือ อาๆ
ราคาถูกมาก สั่งมานำเข้าคนหนึ่งนำเข้าคนหนึ่งหาสมาชิกคนหนึ่งส่ง มีรายได้ค่ะคนหนึ่งโฆษณาผ่าน
อืม
TikTok นี่ อันนี้ในเด็กมหาวิทยาลัยเรียนดีนะมันหารายได้ได้อาจารย์เคยคุยเนี่ยพานักศึกษาไปเก็บข้อมูลเนี่ยเด็กมัธยม ลูกศิษย์อาจารย์อาจารย์เป็นอาจารย์ที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหิดลเนาะ
ครับ
เด็กก็ถามเด็กว่าเธอสูบบุหรี่หรือเปล่าอะไรเงี้ยเก็บเป็นข้อมูลไอ้เพื่อนก็บอกไอ้คนนี้แหละมันสูบมันขายด้วยนะอาจารย์ บอกอ้าวหนูทำไมขายเขาบอกอาจารย์ครับ ผมอยากเรียนมหิดลครับแต่พ่อแม่ผมไม่มีเงินผมต้องหาเงินเอง
อา
ผมเอ๊ะไม่รู้จะหาเงินทางไหนผมดูใน
ครับ
TikTok โอ้โห มีคนเข้าไปดูตั้งเป็นหมื่นอะผมว่าผมมีทางที่หาเงินได้เพราะฉะนั้นเวลาเราจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ จริงมันก็อาจจะไม่ได้อยู่ที่อาจารย์พูดพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้ามีผลต่อปอดแต่
ครับ
มันขายด้วยมันสูบด้วยนี่คืออนาคตของเขาอะเพราะฉะนั้นการที่วันนี้เรามาทำงานกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะหรือการแก้ปัญหาของประเทศชาติมันต้องแก้องค์รวมอะเราจะแบบเฮ้ยมีความรู้มีความรู้แต่ฉันไม่มีจะกินอะใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าต้องทำทุกส่วนแล้วทำให้เข้มแข็ง ทำกระทั่งมีจิตสำนึกว่าเฮ้ยถ้าเราพอมีจะกินอ่ะเราต้องรวยด้วยการขายสิ่งที่แบบไม่ดีต่อสุขภาพให้เพื่อนๆเลย
ครับ
มันต้องทำหลายส่วนนี่ที่ถามว่าทำไมมันถึงสูบกันเยอะ วันก่อนวันสตรีสากลก็มีกลุ่มสตรีมาเยอะนะเราคุยกันเยอะสสสเนี่ยเขาคุยถึงกลุ่มเปราะบางเนาะกลุ่มเปราะบางเนี่ยมันเข้าถึงข้อมูลก็ยากเนาะถึงเข้าถึงข้อมูลน่ะ พ่อแม่ก็สูบมันเป็นความเครียดอะแล้วเราบางครั้งเขาจะรู้สึกว่านี่คือความสุขเล็กๆน้อยๆที่ฉัน สามารถเสพได้อะ ที่อาจารย์ยกตัวอย่างนะ1 ขวบกับ7 เดือนน่ะ สูบบุหรี่ไฟฟ้าที่หอมเหมือนกลิ่นสตรอเบอรี่กลิ่นส้มกลิ่นอะไรที่แบบหอมมาก แล้วกินน้ำกระท่อมด้วยอาจารย์ก็ไม่เคยกินทั้งสองอย่างนะแต่มันคง รู้สึกว่ามันมีความสุขชั่วคราวอะ
ครับ
แล้วทั้งพ่อ แม่อายุ17มันเป็นความสุขเล็กๆน้อยๆในครอบครัวแต่มันสะเทือนใจเราเนอะว่า มันเป็นได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาอาจจะแบบ มาพูดเรื่องพิษภัยฉันไม่รู้แหละแต่ตอนนี้ฉันมีความสุข
ฉันมีความสุขอืมๆ
ซึ่งอาจารย์รู้สึกว่ามันถึงต้องแก้ปัญหาทั้งระบบเนอะ
ครับ
คือถึงแม้นายกรัฐมนตรีจะมีนโยบายปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าที่อาจารย์พูดในที่ประชุมเป็นสิ่งที่ดีปราบปรามทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงศึกษาต้องช่วยกันช่วยเหลือนักศึกษานักเรียน แต่ทำยังไงมันจะบูรณาการเข้าระบบไม่ใช่เป็นกระแสอยู่สักช่วงหนึ่งแล้วทุกอย่างก็เหมือนเดิมเนาะ เราพบบ่อยนะ บางทีแจ้งตำรวจว่ามีร้านบุหรี่ไฟฟ้า ถามเด็กนักเรียนนะหนู อำเภอเนี้ยที่อำเภอเมืองเนี่ยหนูมีร้านขายบุหรี่ตรงไหนบ้างเขาพาขับรถไปร้านดูร้านนู้เราแจ้งตำรวจ
ครับ เออ อา
ไปไม่มีค่ะไม่มีร้านไม่ขายเลยบุหรี่ไฟฟ้า
ไม่เจอ อืม
ก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
ครับ
คือ มันก็เลยแบบ เนี่ยอาจารย์ว่ามันต้องปฏิรูปทั้งระบบนะถ้าจะแก้ต้องทำทุกส่วนก็เหมือนกับ
ฟังแล้วรู้สึกยาก <chuckles> ปฏิรูปทั้งระบบ
ยาก แต่ ฝาก NBT แล้วกัน
<chuckles>
ให้ประชาชนรับรู้เยอะขึ้นว่าเราเป็นเจ้าของประเทศเนาะหรือที่อาจารย์ฝากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นน่ะ
ครับ
คุณดูแค่หนึ่งตำบลน่ะคุณต้องรู้เลยว่าในตำบลของคุณเนี่ย คนดีเป็นยังไงคนขาย บุหรี่ไฟฟ้าเด็กสูบบุหรี่ไฟฟ้าหรือขายยาเสพติดเป็นยังไงอาจารย์ว่าเขารู้แหละ
ครับ
แต่พอปัญหามันใหญ่เกินที่เขาจะไปยุ่งทำไมอ่ะอาจารย์รู้สึกว่าอย่างเงี้ยประเทศเสี่ยงแล้วนะ ยุ่งไปฉันก็แบบจะอยู่ในตำแหน่งได้ไหมอาจจะถึงแก่ชีวิต
อา ครับ
หนักไหมคะ
หนักหนัก
ทำไงดีคะ
หนักมากแล้วก็
ฝากประชาชนช่วยคิด
อย่างที่อาจารย์บอกว่าความสุขชั่วขณะนี่แหละ
เออ อืม
มันเป็นอะไรที่แก้ยาก
อืม
เพราะว่าอย่างถ้าผมมองความสุขชั่วขณะคือทำไว้ก่อนมัน happy อะ
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นก็ไม่รู้แล้วอีกอย่างหนึ่งบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยถ้าอย่างแต่ก่อนสูบบุหรี่อย่างนี้นะครับมีควันมีอะไรมันกระทบคนอื่นไง
ถูก
คนในบ้านก็เริ่มจะโจมตีแล้วอย่าง
อืม
นั้นอย่างนี้ทีนี้มันไม่มีแบบนั้นแล้วอะ
ใช่ อาจารย์ว่าทุกคนแหละไม่อยากจะเป็นคนไม่ดีอยากเป็นฮีโร่อยากให้คนยอมรับเพราะฉะนั้นเวลาเราทำ smart camp เนาะให้เด็กแบบได้แสดงออกนะเราจะรณรงค์ไม่ให้เพื่อนเราสูบบุหรี่ไฟฟ้าแบบได้ไงเราจะเป็นนักฟุตบอลนักบาสเกตบอลวอลเลย์บอลอะไรเงี้ย
ครับ
ให้เขามีทางออกโดยเฉพาะกลุ่มที่เข้าถึงโอกาสยากเนาะแล้วก็เรื่องอาชีพใช่ไหมคือประเทศเราตอนนี้เศรษฐกิจก็แย่เนาะอาจารย์ก็ยังไม่เห็นหนทางนะ
อืมอืม
นอกจากจะสร้างเศรษฐกิจโดยขายบุหรี่ไฟฟ้าและ Entertainment Complex เนี่ย <laughs> มีอันอื่นไหมที่จะทำให้เด็กแบบ หรือพ่อแม่ผู้ปกครองมีรายได้ในทางที่ดีเนาะอาจารย์ว่าสำคัญนะ
ครับ อืม อืมแต่ว่าเดี๋ยววันหนึ่งต้องเชื่อผมเชื่อเราต้องเชื่อว่า
ค่ะ อาจารย์คงไม่ได้ทันเห็นเนาะ71เนี่ยฝากน้องๆแล้วกันฝากน้องๆ
<laughs> ฝากอีกแล้ว <laughs> ครับผม
แล้วก็ถ้ามีวันนั้นก็จุดธูปบอกอาจารย์เล็กครับ
<laughs>
สิ่งที่อาจารย์ฝันเป็นจริงแล้วครับ
เออครับผมโอ้โฮหลากหลายเรื่องราวโอ้โฮวันนี้ถามไปไม่กี่คำถามเอง
ขอบคุณนะคะ ค่ะตอบเป็นไฟเลยค่ะ
<chuckles> ขอบพระคุณมากๆนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าผมคงไม่ต้องจุดธูปบอกอาจารย์เดี๋ยวผมโทรศัพท์ไปบอกผมเชื่อว่าเร็วๆนี้แหละ
ค่ะ เร็วๆนี้นะ
อาจจะเปรี้ยงป้างทุกอย่างเรียบร้อยดีก็ได้
ได้ ได้
เรามองอย่างนั้นมองในแง่ดีไว้ก่อนนะครับวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์
ได้ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับหมดเวลาลงเพียงเท่านี้นะครับกับรายการคุยสบายเรื่องใกล้ตัววันนี้ผมพิษณุสอนอย่างสูงและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ